นี่เครื่องชั่งไปไหนอะ
พังอะดิ
แล้วเนี่ยซื้อมาใหม่เหรอ เหยียบได้เลยเหรอ
แล้วก็ดูตัวเลขที่หน้าจอเดี๋ยวก็ขึ้น
เหรอ โคตรเฟี้ยวเลย
แม้มีคนสวยเข้ามากี่คน ฉันไม่เคยสน
มาแล้วสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่นะคะทุกคนกลับมาแล้วค่ะพี่โบกลับมาเปิดคลิปคนเดียวแล้วแสดงว่าพี่โบจะต้องมาแกล้งทุกคนอย่างแน่นอนคลิปนี้นะทุกคนจำได้หรือเปล่าว่านี่คือเครื่องอะไรอันนี้ก็คือเครื่องนวดที่แปะไปแล้วใช่ป่ะมันจะเหมือนไฟฟ้าช็อตจืดจืดจืดพี่ยิ้มครั้งที่แล้วมันเป็นคนแกล้งแล้วมันก็เป็นคนอะไปซื้อเครื่องนี้มาทุกคนแต่มี advance กว่านั้นพี่โบก็เลยแอบไปซื้อนี่มันก็คือนี่หน้าตาคล้ายๆกันเลยมันคือเครื่องชั่งน้ำหนักทุกคนแล้วก็มันมีไฟฟ้าจริงๆมันคือเครื่องนวดเท้าแหละพี่โบจะฟอร์มนะคะว่าให้มันเป็นเครื่องชั่งน้ำหนักแล้วมันจะช็อตทุกคนที่มาเหยียบแผ่นนี้ก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวพี่โบขอตัวไปเก็บเครื่องชั่งน้ำหนักที่มันอยู่ตรงหน้าตู้เย็นก่อนแล้วใครมาโดนไปดูกันในคลิปนี้เลยค่ะ เรียบร้อยค่ะเดี๋ยวมาดูกัน
อะไรกินบ้างวันนี้
ฮะ
กินน้ำหน่อย ลดน้ำหนักเขาให้กินน้ำเยอะๆใช่ไหม
ใช่กินน้ำวันละ3 ลิตร
เครื่องชั่งไปไหนอะ
ฮะ
นี่เครื่องชั่งไปไหนอะ
พังอะดิ
แล้วเนี่ยซื้อมาใหม่เหรอ ใช้ยังไงอะบางจัง
เอามันเป็นไอ้นี่ใหม่สไตล์ใหม่
เหยียบได้เลยเหรอ
แล้วก็ดูตัวเลขที่หน้าจอเดี๋ยวก็ขึ้น
เหรอ โคตรเฟี้ยวเลย
ไฟดูดไฟดูดไฟดูดระวังไฟดูดระวังไฟดูด
ตู้เย็นรั่วเปล่าไม่รู้ ตู้เย็นรั่วเปล่า
เหี้ย
ลองอีกทีดิ
อุ้ยไอสัตว์
มันเป็นยังไงอะ
ตู้เย็นไฟรั่วเหรอวะ
หรือว่าตู้เย็นมันไฟรั่วแล้วมันปล่อยกระแสมาตรงนี้เปล่า
เหยียบ เหี้ย
จริงเหรอตัวเดี๋ยวลูกขึ้นมาเหยียบนะตัวมาดูดิดูดีๆดิ อะไรอะทำอะไรอะ
เอ้าเครื่องวัดไฟไง
ตัวดูดีๆดิเดี๋ยวถ้าลูกเดินมาเหยียบอะเกิดเรื่องเลยนะ เฮ้ย
นั่นไง
เอ้า
ว่าแล้ว
เฮ้ยทำไมตู้เย็นมีไฟรั่วด้วยอะ
อ้าวไม่มีแล้ว
เมื่อกี้ตัวช่างแล้วจับตู้เย็นไปด้วยป่ะ
เอ อดิ
ดีๆดิ
ช่างไฟไม่น่าโดน ไม่มี
มีเปล่า
ไม่มีไม่มี
ชัวร์นะ
ไม่มี
เฮ้ยเขาเพิ่งซื้อมาแล้วมันเป็นไปได้ไงอะ เฮ้ยเฮ้ย
เฮีย
เขาไม่เลยจะบอก
มึงไปไกลๆกูก่อนมันมีกระแสไฟฟ้าค้างตัวกู
มันคือเครื่องช็อตแบบเครื่องนวดไง
เฮีย
ก็ไปซื้อตามตัวร้านเดียวที่ตัวซื้อแหละ
สัตว์ขึ้นยันไข่เลยทำไมเดี๋ยวนี้มันเป็นที่เหยียบอย่างเงี้ย
เป็นที่นวดเท้าไงแบบปล่อยกระแสเขาที่เท้าอ่ะ
โอ้มึงเปิดไฟเต็มเลยนะน่ะ โอ้ยเหี้ย
เจ็บปะ
มึงลองดิมึงลองดิ
ไม่เอากูไม่กล้า
มึงซื้อมามึงไม่ลองแล้ว มึงกลัวแต่มึงไม่ลองเหรอ
ไปเลย
ทุยบ้ากูนึกว่าเจ๋ง
เอาพี่ชาติมาพี่ชาติสวัสดีค่ะ
อะไรมาตั้งนานแล้วเพิ่งเห็นไง
โอ้
โธ่
แอบไปอยู่ไหนมาเนี่ย
ไปกินข้าวมาดิ
กินข้าวมาชั่งน้ำหนักรู้ยัง
โอ้ช่างทำไม
ตอนนี้ที่บ้านนี้เขารังเกียจคนอ้วนนะ
IF IF IF
ผมบังเอิญว่าผมเป็นคนผอมครับน้ำหนักผมไม่เคยเกิน60ครับ
พี่ชาติหนักเท่าไหร่เนี่ย
ไม่เกิน57
ไม่เกิน57
แมน
เฮ้ยหนักน้อยกว่าหนูอีกเหรอ
เอ้า
แต่นี้หนู
ถึงขี่มอไซค์เก่งไง คนน้ำหนักมันน้อยไง
ว่าทำไมเดี๋ยวนี้หนู ตันๆไงก็ไม่รู้ว่ะ
เชื่อเปล่าโอ้เป็นวุ้นเลยอะ หนักอะไร
โห59 60ถ้าตอนเช้าอ่ะยังไม่ขี้อ่ะ61
เฮ้ยเดี๋ยวดูเดี๋ยวช่างให้ดูน้ำหนักไม่ถึงหรอกนี่หนักเท่าไหร่ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนเธออย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่า
อะไร
จับไฟรั่วปะเนี่ยไฟรั่วปะ
พี่ไปจัดตู้เย็นนะดิ ตู้เย็นไฟมันรั่วอยู่ตู้เย็นไฟมันรั่วอยู่ยังไม่ได้ซ่อมเลย
ไม่ได้จับอะไรเลย ไม่ได้จับ
ก็ผมเห็นพี่จับอยู่เมื่อกี้
ไม่ได้จับ
ก็ผมเห็นพี่จับอย่างนี้เนี่ยพี่ยืนอย่างนี้
นะ
พี่จับอย่างนี้
กูจะจับทำไมเลยกูจะน้ำหนัก
ก็พี่จับพี่จะโกงกิโลไงพี่จะโกงกิโล
มึงไฟรั่วปะเนี่ย
พี่จะให้ตัวเบาไงโดดจะเอาชนะ
เออโกงกิโลไง หนักเท่าไหร่วะ
โอ๊ยโอ๊ย
เป็นอะไร
โกงอ่ะเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วไม่ยอมชั่งน่ะ
ไม่ยอมยัง
เดี๋ยวฟ้องไอ้เยลตัวเดี๋ยวฟ้องไอ้เยลเลย
พี่โกงอ่ะ
ทำไม
ทำไม
สุขภาพไม่ดีไงแล้วไม่ยอมชั่งไง
กูตรวจมาแล้ว
ตรวจสุขภาพบริษัทอย่างเนี้ย
เออน้ำหนักมันเช็คคุมน้ำหนักอยู่
ทำไมไฟมันช็อตอ่ะ
มันไม่ช็อตหรอกจะบ้าเราไฟมันจะไปช็อต
ช็อตดิ
พี่คิดเยอะเส้นพี่ยึดเลย
อุ้ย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 
เป็นอะไรอะเดี๋ยวนี้
ไม่แล้วไม่เหี้ย
เป็นยังไงอะมันเป็นยังไง
ไม่ช็อต
หงิกเลยเหรอหงิกเลยเหรอหงิกเลยเหรอ
ไอ้จับไม่หงิกได้ไง
หงิกเลยเหรอ
หงิกอยู่อย่างนี้
มึงเอากิโลอะอะไรมาใช้อะ
กิโลอะไรของไอ้โบมก็ไม่รู้
ไอ้เหี้ยกิโลชั่งน้ำหนัก
เครื่องนวด
มึงดูดิไอ้เหี้ยไฟช็อตจนเล็บขบเลย
ทำไม
ไม่ได้อันนั้นเป็นอยู่
เหี้ย
แรงวะ
แรงดิ มันคืออะไรอะ ไอ้เหี้ยอะไรอะอะไร นี่อะไรมึง
เอาไปไว้บ้านใหญ่
มันจำเป็นต้องยืน
มันคืออะไร
เครื่องชั่งน้ำหนักรุ่นใหม่ถ้าน้ำหนักที่มันไม่ได้มาตรฐานอะ
มันจะช็อต
มันจะช็อตเลยมันจะฟ้องจริง
เฮ้ยจริงว่ะ ไอพัฒนาขนาดนี้เลย
ถ้าอ้วนเอยผอมเกินไปสุขภาพไม่ดีมันจะฟ้องเลย
อ๋อตัวเลขขึ้นด้วยอ่ะ
ถูกต้อง
มันต้องเหยียบ <laughs> เดี๋ยวมือสั่นมือสั่นมือสั่น
เฮ้ยไอ้เหี้ยไฟช็อตอ่ะมันช็อตจริงปะ
ไม่รู้พี่
ว้า มันช็อตจริงปะเนี่ย
เอาไปไว้บ้านนู้น
กูก็กลัวมันช็อตเหมือนกัน
มันไม่ช็อตมันจะช็อตได้ไงเอายืนเนี่ยไม่ช็อตพี่ให้มันเต็มเท้าดิเต็มเท้า
เออมันก็ไม่ช็อต
มันจะไปช็อตอะไรเรา
อ๋อ
ขาเปียกก็เปล่า
เปียก สงสัย
เนี่ย
ไอ้เหี้ย
มันช็อตอะไรหรอ
ข้างเดียว ข้างเดียวไม่ช็อต
ไหน
เอาข้างเดียวไม่เป็นไรเหรอต้องสองข้างเหรอ
โอ้ย ไอ้สัตว์
ทำไม
อาซีดเอง
คนบ้าเลย
ไป
นี่คือจอมยุทธเด็ก
แบบนี้ไม่เคยเห็นไม่เคยกินมาก่อนเลย
คิดเอาไว้ว่าใช่ ต้องใช่แน่ๆ
พอเดินเข้าไปแค่เอ้าเย็ดแม่ไม่ใช่
อะไรวะ ไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ย ไฟฟ้าสถิตเหรอ ไม่ใช่แล้ว
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
เอ้าไปไหนอะ
เป็นไร คืออะไร
คืออะไรไม่ใช่แล้ว
เครื่องชั่งน้ำหนัก
ไม่ใช่อะ
น้ำหนักพี่เกินใช่ไหม
เกินที่มือยังอยู่เลย
ก็น้ำหนักมันเป็นเครื่องที่มันฉลาดที่สุดในปัตตภีแล้ว
จับของมือดิ
เนี่ย
สองฝั่งสิกูสิ
เนี่ยจับของมือ
ไม่
ไปอยู่ใกล้กลัวไหลกลัวไหลโถไปไหน
ไอ้เหี้ย
ไอ้ตายกูไม่อยากเห็นภาพอย่างนี้เลย
พี่นั่งกลัวอะไร
กลัวอะไรกัน
ไปไกลๆเลย
นี่เป็นเครื่องชั่งน้ำหนักของตัวไง
ไม่เอา ตอนนี้จับลูกเป็นตัวประ
อะไรวะ บ้าปะเนี่ยกลัวเครื่องชั่งน้ำหนัก
ขายังไข่
อะไรอ่ะ บ้านนี้ไม่เข้าใจเลย วางไว้ที่เดิม
เริ่มมีคนมา
เพื่อมีคนมาเข้าห้องน้ำช่างต่อ
มึงจะไปไหนก็ไป
วางไว้วางไว้
วางไว้
วางไว้
Later.
หัวเราะดังไว้หน่อย
อุ้ยตัว
แหมว่าแล้วไอ้ตุ่มๆนี่แหละ
คุณใช่ไหม
ไอ้ตุ่มๆนี่แหละ
คุณ
นี่แหละนี่เลย
คุณ นี่เลย
นี่เลย
แสดงว่าคุณน้ำหนักเกิน
ไอ้ตุ่มๆนี่แหละ
น้ำหนักเกิน
ยังไม่90นะ
คุณน้ำหนักเกิน คุณน้ำหนักเกิน
โอ้ยไม่เกิน
จริงมัน2 ขีดมันก็เกินแล้วครับ
ไม่น่าเกินหรอกมั้ง
มันรู้ว่าใครชั่ง
อ๋อ
เหรอ
มันจะประมวลน้ำหนักแคลอรี่
แค่นี้ เดี๋ยวต้องลดอีกเยอะเลย
ไขมันในเส้นเลือดคำนวณหมดเลย
ต้องลดอีกเยอะเลยใช่ช่วงนี้กินเยอะ
ลองยิง แสดงว่าสั่นเยอะ
เออ
ไหนลองเดินดิ
ใช้ได้ใช้ได้
เดินปกติไหม โอเค
อันนี้ตั้งแรงแรงเบาได้
ลองอีกไหม
อ๋อพอแล้วล่ะ แหมแค่นี้ก็แรงแล้ว
ไหนพอไหนอะพ่อยังไม่โดนเลย
ไม่เอาพ่อเป็นโรคหัวใจ
ดี
ไม่ได้
ดี
ไม่เอา
ชอบ ได้ไงเรา
ไม่ได้
ขาดได้เหรอใช่ไหม เมื่อวานยังตบซะ
ไม่ได้
พ่อกูจะตบซะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โอ้ยเด็กเว้น พ่อเพิ่งกลับมา
ให้ตังค์พ่อเพียงอะครั้งที่แล้วรีวิวอะ
ใช่ ค่ารีวิวยังเลย เขายังไม่โอนมาเดี๋ยวชี้ลองไหมลูกพ่อ
เอาเหรอ
ลูกค้ามีเครื่องชั่งน้ำหนักมาให้รีวิวตัวใหม่ ตัวเนี้ยมันจะบอกถึงไขมันตกค้างในเส้นเลือดไขมันแคลอรี่ทุกอย่างที่เรากินมันจะเก็บคำนวณอยู่ในนี้เลยก็ลองชั่งดู
พ่อหนักเท่าไหร่
แล้วมันจะบอกอะไรล่ะ
ถูก
น้ำหนักเท่านี้
ถูก
ไอ้ไขมันเท่านี้
ใช่ไขมันในเส้นเลือดเท่าไหร่กล้ามเนื้อมีเยอะแค่ไหนต้องออกกำลังกายเพิ่มไหมลองดู
กล้ามเนื้อเท่าไหร่
แล้วจะไปใช้ทำไม อ้าวเพื่อสุขภาพไงลูก
เอ้ยอย่าชี้ชี้หนีชี้หนีไม่อยู่หนี
โอ้ย ไอ้สัตว์
เป็นยังไงบ้าง
แม่เหี้ยเหี้ย
ดูปังเนชชานะคะ
เหี้ย
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
พอ ไปหาซื้อมากันได้นะครับเครื่องชั่งน้ำหนักอัจฉริยะ ตามเลยไป
ไปเลยไปคลิป
ตัว